3คำกับพี่พึ่งขาง่ายๆเลยเขาเรียกกันว่าปฟก
อ่ะยังไงยังไง ปฟก
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะปฟก
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
อ่ะ
ไปกินก็ไม่ใช่สิฮะ
เรางงมากเลยให้หยินตอบดีกว่าให้น้องหยินตอบ
เออ อ่ะให้ยินตอบหน่อยฮะ
น้องหยินขาฟปกปฟกมันคืออะไรคะ
อ่
อะไรนะ
เออเดี๋ยวนะ
า
อะไรนะอะไรนะ
อ่า
โอ้ ได้ยินไหมอะไรน้องหยินคะมันคืออะไรอ่ะ
เออเอาฟังคำตอบฟังคำตอบ
แรงอยู่นะพวกเธอเนี่ย
<laughs>
แรงขึ้น
แรง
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 ขึ้นอีก
ขึ้นนะ
ขึ้น
แรงขึ้นอีก
แรงขึ้นอีก
เออนะฮะ
อ่า
ต้องให้น้องหยินแปลเองมันแปลว่าอะไรคะ
เออ
รู้ท่าจะต้องแปลขัดใจก็ไม่น่ารอดแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
ไม่รอดแล้วค่ะต้องตอบแล้วค่ะไม่รอดแล้วค่ะหยิน
เอาไงดีฮะ
เอาเลยฮะจัดเต็ม
เอาเลยค่ะวอบอกเอาเลย
อ่ะคำเดียวกับที่ทุกคนต้องการเลยครับ
อ่ะจัดไป
เฮ้ย มันคืออะไรอะหมูยอตอบหน่อยสิมันคืออะไร ดังอีกหนึ่งรอบ โอ้โห
โอ้โห
ชัดไหมคุณขนลุกสู้เลย
ชัดแจ๋วเลย
โอ้
<laughs>
เป็นแฟนกัน
นะฮะ เออนะฮะ
เอาสิขยายออกมาอีกหนึ่งรอบ
ปฟกเป็นแฟนกันเอาเป็นว่า